ขอต้อนรับเข้าสู่เบื้องหลัง Younevereatalone
มิวบอกว่ามิวมาก่อน
ไอ้นมวัวดังมาก่อน
ดังเด๋อดิ
อ่ะโอเคแค่นี้มาแค่นี้มา
สิ่งที่รู้คือเบาพี่ชีแน่นอน
เฮ้ยขอโทษนะครับพี่
โอ๊ย
พี่เศร้าอะไรกันอยู่หรือเปล่าครับ ไปหมดเลย วันนี้พี่ไปข้างนอกมาค่ะ
ขำน้ำตาไหล
เออโทษนะคะคืออย่าหาว่าพวกพี่ เลยนะคะวันนี้เสนอเมนูโจ๊ก ไอ ทุกคนชิดชิด โอ้ยร้อน
นี่เป็นวิธีของผู้กำกับถ้าสมมติอยากระบายหรือรู้สึกเครียดนะครับสาม สอง หนึ่ง action อ๋อก็อยู่หน้ากล้องนะครับเป็นเรื่องธรรมดาเขาก็ต้องรักษาภาพเกือบไปแล้วเกือบไปแล้วตัวเก่งไปหมด
โจ๊กอาม่าโจ๊กโจ๊กโจ๊กอาม่าพิเศษห้าสัปดาห์ยี่สิบโจ๊ก
อาม่าคอยรับเป็นคนคิดโจ๊กอาม่าได้กินโจ๊กอาม่าโจ๊กอาม่ามีขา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 
อะไรครับเนี่ยโจ๊กอาม่าโจ๊กแมงสาบ